เคยลองสังเกตกันไหมครับว่าไม่ว่าเราจะมองไปที่รถซุปเปอร์คาร์คันละหลายสิบล้าน รถครอบครัว หรือแม้แต่มอเตอร์ไซค์ที่วิ่งกันเต็มถนนเนี่ย สิ่งหนึ่งที่เหมือนกันหมดเลยก็คือ ยางรถยนต์ของทุกคันเป็นสีดำ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะ วันนี้เราจะมาไขปริศนาที่ซ่อนอยู่ในเนื้อยางสีดำสนิทนี้กันครับ เอ แล้วเคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมต้องเป็นสีดำเท่านั้น ทำไมไม่มีใครทำยางสีแดง สีน้ำเงินหรือสีอื่นออกมาขายบ้าง ทั้งที่น่าจะทำให้รถดูโดดเด่นขึ้นเยอะเลย แล้วเทคโนโลยีก็น่าจะทำได้ไม่ยากใช่ไหมครับ คำถามง่ายๆนี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆเลย เพราะคำตอบที่อาจจะทำให้หลายคนประหลาดใจก็คือ เมื่อก่อน ยางรถยนต์เคยมีสีอื่นมาก่อนครับ ใช่เลยครับ ฟังไม่ผิด ยางที่เราเห็นว่าดำมาตลอดเนี่ยไม่ได้เป็นสีดำมาตั้งแต่แรก เอาล่ะครับ งั้นเราต้องย้อนเวลากลับไปดูกันสักหน่อย ไปทำความรู้จักกับยางรถยนต์ในยุคแรกเริ่มกันครับ ในยุคที่ยางไม่ได้เป็นสีดำแต่เป็นสีขาว และมาพร้อมกับปัญหาใหญ่ ๆ ที่น่าสนใจมากเลยทีเดียว คือในยุคแรกเริ่มของการผลิตรถยนต์เลยเนี่ยนะครับ สียางมันก็มาจากสีของวัตถุดิบตั้งต้นแบบตรงๆเลย นั่นก็คือน้ำยางพาราธรรมชาติ หรือที่เรียกว่าเลเท็กซ์ซึ่งมันก็จะมีสีขาวขุ่นๆหรือออกสีเบจหน่อยๆคล้ายๆนมข้นหวานนะครับ ดังนั้นยางรถยนต์ในยุคบุกเบิกเลยมีสีขาวนวลแบบนี้นี่เอง แต่ปัญหามันอยู่ตรงนี้แหละครับ เจ้ายางสีขาวที่ทำจากยางพาราเพียวๆเนี่ย มันไม่ทนเอาซะเลยครับ คือมันสึกหรอเร็วมากเวลาเจอกับสภาพถนนในสมัยก่อน แล้วที่หนักกว่านั้นก็คือ มันแพ้แดด แพ้ความร้อนครับ โดนรังสี UV เข้าไปนี่คือเสื่อมสภาพเร็วมาก เรียกได้ว่าอ่อนแอสุดๆ เมื่อเทียบกับยางสีดำที่เราใช้กันทุกวันนี้ และไอ้ปัญหาเรื่องความไม่ทนของยางสีขาวเนี่ยแหละครับ ที่นำไปสู่จุดเปลี่ยนครั้งสำคัญมากๆ เป็นการค้นพบส่วนผสมมหัศจรรย์ที่เข้ามาปฏิวัติวงการยานยนต์ไปเลย และเป็นคำตอบด้วยว่าทำไมยางรถยนต์ถึงกลายเป็นสีดำ และพระเอกของเราก็คือสิ่งที่เรียกว่าคาร์บอนแบล็กครับ มันคือผงคาร์บอนที่ละเอียดมากๆ เป็นสีดำสนิทเลย ซึ่งได้มาจากการเผาไหม้แบบไม่สมบูรณ์ของพวกผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียมนะครับ แล้วนักเคมีก็ไปค้นพบว่า เฮ้ย พอเอาไอ้เจ้าผงเนี่ยไปผสมในเนื้อยางเนี่ยนะ คุณสมบัติของยางมันเปลี่ยนไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลย ผลลัพธ์ที่ได้นี่คือแบบโอ้โหเลยครับ เพราะการเติมคาร์บอนแบล็กเข้าไปเนี่ยนะ มันทำให้เนื้อยางแข็งแกร่งขึ้น ทนต่อการเสียดสี ทนการฉีกขาดได้มากกว่ายางสีขาวแบบเดิมๆ ถึง 10 เท่า ฟังไม่ผิดครับ ไม่ใช่ 10%นะ 10 เท่าเลยครับ แล้วนอกจากเรื่องความแข็งแกร่งแล้วนะครับคาร์บอนแบล็กยังมีพลังพิเศษอีก 2 อย่าง อย่างแรกเลย คือมันทำหน้าที่เหมือนเกราะกันแดด ช่วยป้องกันรังสี UV ไม่ให้มาทำลายเนื้อยางจนกรอบแตกได้ และอย่างที่ 2 ซึ่งสำคัญมากก็คือ มันช่วยระบายความร้อนออกจากหน้ายางได้ดีมาก คือตอนรถวิ่งเนี่ยหน้ายางมันจะร้อนจัดใช่ไหมครับคาร์บอนแบล็กนี่แหละที่ช่วยดึงความร้อนออกไป ลดความเสี่ยงที่ยางจะระเบิดได้เยอะเลย ทีเนี้ยพอเทคโนโลยีมันทำให้ยางทนทานขึ้นแล้วใช่ไหมครับ แต่ว่าแฟชั่นยางสีขาวมันก็ยังฮิตอยู่ไงครับ พอสองอย่างนี้มาเจอกัน โอ้โห มันเลยเกิดเป็นยุคเปลี่ยนผ่านที่น่าสนใจมากๆขึ้นมา นั่นก็คือยุคของยางขอบขาวนั่นเองครับ คนผลิตยางในยุคนั้นคือฉลาดมากเลยนะครับ เขาทำยังไงรู้ไหม เขาเอาคาร์บอนแบล็กเนี่ยไปใส่ไว้เฉพาะในส่วนของหน้ายางเท่านั้น ก็คือส่วนที่ต้องสัมผัสกับพื้นถนน เพื่อให้มันทนทานสุดๆ แต่ก็ยังคงเหลือส่วนแก้มยาง ด้านข้าง ให้เป็นสีขาวเหมือนเดิม ตามความนิยม ซึ่งกลายเป็นว่ามันดูเท่ ดูหรูหราไปเลย เจ้ายางขอบขาวเนี่ยนะ มันได้รับความนิยมแบบสุดๆ เลยในช่วงยุค 50 ถือเป็นสัญลักษณ์ของความเท่ ความหรูในยุคนั้นเลย แต่พอเข้าสู่ยุค 70 กระแสก็เริ่มเปลี่ยนไปครับ คนเริ่มหันมาชอบยางสีดำล้วนๆ ที่ให้ความรู้สึกสปอร์ตกว่า ดุดันกว่า แล้วก็ดูแลรักษาง่ายกว่ากันเยอะ ยางขอบขาวก็เลยค่อยๆ หายไปจากรถยนต์ส่วนใหญ่นั่นเองครับ เอาละครับ ตัดภาพมาที่ยุคปัจจุบันกันบ้าง เรื่องราวมันยังไม่จบแค่ที่คาร์บอนแบล็กนะครับ เพราะเทคโนโลยีมันก็พัฒนาไปเรื่อยๆ ตอนนี้มีสารประกอบอีกตัวหนึ่งที่เข้ามามีบทบาทสำคัญมากๆ ในการผลิตยางสมัยใหม่ นั่นก็คือซิลิก้านั่นเอง สารตัวนี้เรียกว่าซิลิก้าครับ หน้าที่ของมันคือเข้ามาช่วยคาร์บอนแบล็กอีกที โดยจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการยึดเกาะบนถนนเปียกให้ดีขึ้นไปอีก และที่สำคัญเลยนะครับ คือช่วยลดแรงต้านการหมุนของล้อ ซึ่งผลก็คือทำให้รถประหยัดน้ำมันมากขึ้นนั่นเอง เราเลยมักจะเจอซิลิก้าในยางกลุ่มอีโคหรือยางประหยัดพลังงานเป็นหลักครับ ประเด็นที่น่าสนใจมันอยู่ตรงนี้ครับ ซิลิก้ามันไม่มีสี ซึ่งในทางทฤษฎีแล้วเนี่ยแปลว่าเราน่าจะสร้างยางสีสันต่างๆ ออกมาได้แล้วสิ แต่ในโลกความจริงมันไม่ใช่อย่างนั้นครับ เพราะคาร์บอนแบล็กก็ยังคงให้ความทนทานและการป้องกันรังสี UV ได้ดีที่สุดอยู่ดี แถมต้นทุนก็ยังถูกกว่าซิลิก้ามาก ทำให้สุดท้ายแล้ว ยางสีดำก็ยังเป็นตัวเลือกหลักที่คุ้มค่าที่สุด ส่วนยางสีอื่นๆ ก็เลยเป็นแค่สินค้าเฉพาะกลุ่มไป ไม่ได้ถูกนำมาใช้งานกันทั่วไปครับ เห็นไหมครับว่าสุดท้ายแล้วสีดำของยางรถยนต์เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของแฟชั่น หรือความสวยงามเลย แต่มันคือสีที่เกิดจากผลลัพธ์ทางวิศวกรรมและเคมีโดยตรง มันคือสีของความปลอดภัย และเป็นสีของสมรรถนะล้นๆเลยครับ ใช่ครับ วันนี้สีดำคือสีแห่งความปลอดภัย แต่ในอนาคตข้างหน้าล่ะ เมื่อเทคโนโลยีวัสดุศาสตร์มันก้าวหน้าไปอีกขั้น เราอาจจะได้เห็นยางรถยนต์สมรรถนะสูงในสีสันอื่นๆ กลายเป็นเรื่องปกติบนท้องถนนก็ได้ ใครจะไปรู้ นั่นคือคำถามที่น่าติดตามกันต่อไปครับ